เรามีกลเม็ดอะไรทำไมเราสามารถที่จะแบบทำให้ผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะแบบติดใจเราได้
อาจจะเกี่ยว character เราเนาะแล้วตัวเราเล็กๆผิวขาวๆเนาะแล้วแต่เด็กๆเลยอ่ะ คือตอนนั้นเราไม่รู้เราเป็นเกย์
อ่า
จริงเหรอคะ
แต่เวลาคนเดินลงมามันจะต้องแบบเหมือนมองอ่ะเสร็จปุ๊บก็จะบอกเคยไปเที่ยวโรมไหม
อืม อ่า
เราบอกเราจึงจนอยู่ไงตอนนั้นโรมอิตาลีไม่เคยไปที่ไหนไม่ได้ที่ไหนรู้ไหมบาร์โรม
เออ อ่า
เสร็จตอนหลังเรามาเขาหัวเราะใหญ่เลยเสร็จแล้วคนนั้นก็เลยพูดเลยที่เป็นเป็นแฟนฝรั่ง
อ่า อ่า
ก็เลยมาบอกพี่ว่าเธอไม่เคยเป็นจริงเหรอพัดพงซอยสี่บาร์โรม
โหด่านมาก
ไปสี่สนุกมาก
นี่เขาไม่รู้จักหรอก
ไม่รู้จัก
เออนี่
ไม่รู้จักหรอก
ไม่ทัน
ยังไม่เกิดไง
ยังไม่เกิดหรอก
เป็นวุ้นอยู่เลย
เออเสร็จปุ๊บแล้วคนนี้คือพูดถึงแล้วตอนหลังมีเพื่อนทุกคนรู้หมดมีนี่ไม่รู้อยู่คนเดียว
อันนี้เขาไม่ค่อยเที่ยวเมื่อก่อน
เขาเลยพาไปเที่ยวพอไปเที่ยวปุ๊บโอ้ตายแล้ว สวรรค์มีจริง
สวรรค์
สวรรค์มีจริง